สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับ ในวันนี้พามาดูผักกาดนะครับผมเป็นผักกาดเขียวปลีนะครับผมตัวนี้ก็ปลูกใส่กระถางกันนะครับผม เนี่ยครับ ใหญ่ก็ตัดเก็บกินไปเรื่อยครับ พอได้ปลูกได้กินกันนะครับผมใส่กระถางไว้นะครับผม ต้นเล็กต้นน้อยครับผม เนี่ยเด็ดไปจิ้มน้ำพริกอร่อยเลยนะครับผม กรอบๆนะครับผมก็มีแมลงมั่งมีแมลงนะครับผมตามสภาพของเขานะครับผมปลูกก็คือบำรุงปกตินะครับผมไม่มีเคมีครับผม ปลูกเองกินเองครับเคมีก็ละไปเลยนะครับผมไม่ได้แตะได้ต้องเลยครับเนี่ยครับใบงามๆกรอบๆครับ ปลูกขึ้นไวโตไวนะครับผมปลูกใส่กระถางปลูกลงดินกันนะครับผม เนี่ยครับมีที่มีทางอะไรก็วางกันไปครับพอได้ปลูกได้กินกัน เนี่ยครับใบเขียวๆเด้งๆกรอบๆเลยนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆมีต้นอะไรก็มาฝากดูกันนะครับผม